15 พฤศจิกายนก็จะเป็นเทศกาลลอยกระทงนะคะ หน่วยงานทั้งภาครัฐและก็เอกชนก็มีการจัดงานเนื่องในเทศกาลแบบนี้นะคะ ล่าสุดค่ะ คุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ออกมาเชิญชวนพี่น้องประชาชน นั่งรถทัวร์เที่ยวงานลอยกระทง ลงแอ่วเหนือ ลดค่าโดยสาร 10% นะคะ นี่เป็นการผลักดันนะคะ นโยบายแอ่วเหนือคนละครึ่งของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศคุณคารมพลพรกลางนะคะ เชิญชวนประชาชนไปเที่ยวสัมผัสอากาศหนาว แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ตามมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม พื้นที่ภาคเหนือ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะมีเทศกาลลอยกระทง เผาเทียนเล่นไฟนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขส.เขามีการจัดกิจกรรมลอยกระทงลงแอ่วเหนือลด 10% คือเป็นการมอบค่าโดยสาร 10% นะคะ ให้กับผู้โดยสารที่จองตั๋วบขส.เดินทางไปกลับ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 พฤศจิกายนนะคะสำหรับใครที่เดินทางไปในพื้นที่ 3 จังหวัดดังต่อไปนี้ประกอบด้วยเชียงใหม่ จังหวัดตาก แล้วก็จังหวัดสุโขทัยนะคะ รับส่วนลดไปเลย 10% ค่ะ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณคารมเปิดเผยว่ามีหลายจังหวัดจัดกิจกรรมประเพณีที่น่าสนใจอย่างเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมีประเพณียี่เป็งนะคะ บริเวณเทศบาลนครเชียงใหม่ 15-18 พฤศจิกายน ก็จะมีลอยกระทงสายที่จังหวัดตาก แล้วก็ 15-18 พฤศจิกายน ก็จะมีงานเผาเทียนเล่นไฟนะคะ ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย 8-14 พฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ งานล่องสะเปาที่จังหวัดลำปางนะคะ ส่วน 14-15 พฤศจิกายน ก็จะมีกิจกรรมแบบนี้อีกหลายจังหวัดก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ยังสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญแอลเหนือคนละครึ่งได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกระทั่งหมดเขตนั่นก็คือ 31 ธันวาคมนะคะ แต่ว่าพิเศษก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่ 8 ถึง 18 พฤศจิกายนเนี่ยใครที่นั่งรถบขส.ไปที่ 3 จังหวัดก็คือเชียงใหม่ตากสุโขทัยจะมีส่วนลดอีก 10% แล้วก็ไปเที่ยวร่วมกับโครงการแอลเหนือคนละครึ่งได้ด้วย
ครับ ในขณะที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับออกมากำชับเลยนะครับในช่วงเทศกาล ลอยกระทงนี้เนี่ยครับให้ทุกหน่วยงานนั้นเตรียมรองรับประชาชนนะครับเพิ่มจำนวนรถโดยสารส่งเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นทราบข้อมูลเรื่องของการงดหรือว่าหลีกเลี่ยงการปล่อยโคมลอยโคมควันดอกไม้ไฟแสงเลเซอร์อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนหรือว่าวัตถุสิ่งอื่นใดที่เป็นอันตรายต่ออากาศยานนะครับพูดง่ายๆต่อเครื่องบินนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมนอกจากนั้นเนี่ยครับในส่วนของการจัดการด้านการเดินทางเกี่ยวกับทางอากาศนะฮะเดือนพฤศจิกายนนั้นมีจำนวนเที่ยวบินทั้งสิ้นเนี่ย
ค่ะ
13,500 เที่ยวบินเฉลี่ยวันละ 2,450 เที่ยวบินนะครับคือเพิ่มขึ้นเนี่ย 36% จากช่วงเทศกาลลอยกระทงปีก่อนนะครับนี่มีการเพิ่มเที่ยวบินมากขึ้นนะครับในขณะที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.เองก็มอบหมายให้จัดเตรียมรถโดยสารเพียงพอต่อประชาชนผู้ใช้บริการมีการจัดเตรียมรถโดยสารจำนวน
ค่ะ
2,638 คันรวมทั้งสิ้น 15,440 เที่ยวนะครับขยายเวลาเดินรถนะครับในเส้นทางวิ่งผ่านสถานที่จัดงานลอยกระทงเนี่ยครับรถคันสุดท้ายออกจากท่าต้นทางในเวลาเที่ยงคืนนะคุณผู้ชมนี่ก็คือเรียกว่าทุกหน่วยงานนั้นก็บูรณาการในการที่จะทำให้งานลอยกระทงนั้นเนี่ยครับเรียกว่าเที่ยวกันอย่างสุขใจแล้วก็สิ่งสำคัญคุณผู้ชมอย่าประมาทนะไม่ว่าท่านทำกิจกรรมใดๆก็ตามขับรถไปเที่ยวนะครับเดินทางท่องเที่ยวอย่าประมาทเด็ดขาดไปลอยกระทงเช่นเดียวกันนะครับอย่าเสี่ยงอย่าประมาทนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท่าน้ำระมัดระวังคนเยอะรอก่อน
ค่ะ
อย่าอลงไปนะฮะดอกไม้เพลิงดอกไม้ไฟอย่าเล่นเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมครับเป็นอันตรายครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลเองก็มีการคุมเข้มเรื่องของเทศกาลลอยกระทงนะคะเน้นย้ำมาตรการความปลอดภัยต้องเข้มงวดมากๆเลยนะคะคุณศศิการวัฒนจันทร์ค่ะท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันศุกร์นะคะก็จะมีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมจำนวนมากโดยเฉพาะท่าเรือโอ้โหท่าเรือเนี่ยคนเยอะทุกที่นะ
ครับ
แล้วก็ทุกปีด้วยนะคะเพราะว่าเป็นจุดที่จะมีการจัดกิจกรรมอย่างเช่นท่าเรือสะพานพุทธเนี่ยแน่นทุกปีท่าเรือสี่พระยาท่าเรือเอเชียทีคหรือว่าท่าเรือไอคอนสยามนะคะล่าสุดรัฐบาลได้เตรียมพร้อมนะคะจัดทำแผนปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยโดยทางกรมเจ้าท่าได้ออกประกาศควบคุมเรือเตือนให้เรือทุกชนิดใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือในคืนลอยกระทงนะคะมีการออกประกาศเพิ่มเติมมา3ฉบับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เน้นย้ำด้วยนะคะว่ารัฐบาลนั้นจะให้ความดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ส่วนใครที่พบเห็นเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยทางน้ำก็สามารถโทรเข้ามาที่สายด่วนกรมเจ้าท่าได้24ชั่วโมงนะคะหมายเลข1199ค่ะ
ครับก็เนี่ยเน้นย้ำนะฮะคุณผู้ชมครับเรื่องของการไปท่องเที่ยวงานลอยกระทงนะครับทุกที่นะคือต้องระมัดระวัง
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยสำคัญที่สุด
ใช่
เราจะเห็นทุกปีเนี่ยนะคือตกน้ำตกท่านะฮะอันนี้เวลาจะไปลอยกระทงก็ไปดูนะฮะสถานที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะฮะมีความปลอดภัยคนเยอะก็อย่าเพิ่งรอก่อนอดใจรอสักครู่สองเนี่ยเรื่องที่จะโดนพลุนะฮะระเบิดใส่มือบ้างนะไปโดนกับคนอื่นบ้างอันนี้ก็มีนะเรื่องของการขับรถขับรา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้วไปดื่ม
อืม
อันนี้ระมัดระวังนะฮะใช้เรื่องของรถสาธารณะนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่ที่เรียกว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยแล้วกันครับ
แล้วก็จะมีอีกแบบคือไปงมเหรียญในกระทง
อันนี้ก็อันตราย
แล้วจมน้ำ
ใช่ครับอันนี้ก็อันตรายนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็บอกว่าเอาละบางคนนั้นบอกว่าไม่ชอบ คนแออัดคุณผู้ชมก็ลอยกระทงออนไลน์ได้นะฮะ
ค่ะ มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ร้อนฉ่าไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะคะท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้ฉายาว่าเป็นแมว9ชีวิตนะคะแต่ว่าที่ผ่านมามีคำสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคดีความเกิดขึ้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเว็บพนันซึ่งเจ้าตัวก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ปรากฏว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ขมวดปมแบบเร็วๆเนี่ยจำได้ไหมคะ18
ครับ
เมษายนเนี่ยมันมีคำสั่งจากรักษาการผบ.ตร.ตอนนั้นก็คือบิ๊กต่าย
ครับ
ออกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการเอาไว้ก่อนซึ่งเป็นวันเดียวกันกับที่มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กก็มองว่าเฮ้ยคำสั่งนี้มันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าไปร้องกพคตร.ค่ะกพคตร.หรือว่าคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมบอกว่าคำสั่งนี้ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะคะซึ่งตามกฎหมายตำรวจฉบับใหม่เนี่ยคือเขาให้อำนาจว่าหากกพคตร.เห็นว่าคำสั่งที่ออกมานั้นไม่เป็นคุณกับผู้ร้องผู้ร้องสามารถยื่นไปที่ศาลปกครองสูงสุดได้
ครับ แล้วบิ๊กโจ๊กก็ทำแบบนั้น
บิ๊กโจ๊กทำแบบนั้นค่ะ
ครับ
ยื่นฟ้องไปที่ศาลปกครองสูงสุดฟ้องทั้งนายกขณะนั้นคุณเศรษฐาฟ้องทั้งผบ.ตร.ขณะนั้นนะคะตั้งแต่สมัยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์แล้วก็ฟ้องไปที่กพคตร.ด้วยวันนี้เนี่ยมีการประชุมศาลปกครองสูงสุดและล่าสุดมีรายงานข่าวนะคะว่าศาลปกครองสูงสุดได้มีการหยิบวาระการประชุมที่สำคัญขึ้นมาก็คือพิจารณาคำฟ้องจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะ คุณประสิทธิ์ศักดิ์มีลาภประธานศาลปกครองสูงสุดนะคะวันนี้เป็นประธานการประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดนี่เป็นรายงานข่าวนะคะโดยในที่ประชุมศาลปกครองสูงสุดวันนี้เนี่ยจะมีการนำประเด็นข้อกฎหมายในคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ยื่นฟ้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือว่ากพคตร.แล้วก็นายกรัฐมนตรีฟ้องไปตั้งแต่ 27 สิงหาคมแล้วก็ประธานศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้นำคดีนี้เข้าสู่การพิจารณาชี้ขาดแล้วนะคะพูดง่ายๆคือวันนี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดเขามีการประชุมกันแล้วก็จะมีวาระหลายเรื่องหนึ่งในนั้นนักข่าวจับตาว่าจะมีเรื่องที่บิ๊กโจ๊กฟ้องหรือเปล่าล่าสุดมีรายงานข่าวว่ามีเรื่องนั้นด้วยนะคะซึ่งตามขั้นตอนการพิจารณาของที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดองค์คณะที่พิจารณาสำนวนทั้ง5คนจะต้องมีหน้าที่เข้าไปชี้แจงข้อเท็จจริงเสนอความเห็นต่อที่ประชุมแล้วก็จะมีการอภิปรายจนมีมติเป็นคำพิพากษาซึ่งที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดปัจจุบันเนี่ยก็มีตุลาการของศาลปกครองสูงสุดอยู่ประมาณ57คนนะคะที่จะมีการพิจารณาแล้วก็จะมีมติออกมาในวันนี้เพราะฉะนั้นจับตานะคะท่านผู้ชมหากว่าวันนี้ศาลปกครองสูงสุดยืนตามกพคตร.ก็แปลว่าบิ๊กโจ๊กนั้นคำสั่งให้ออกจากราชการก็อาจจะถือว่าจบแล้วแต่ถ้าหากว่าศาลปกครองสูงสุดมีมติกลับคำสั่งของกพคตร.ก่อนหน้านี้นั่นแปลว่าบิ๊กโจ๊กยังอาจจะมีชีวิตที่10อาจจะมีโอกาสกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งในข้าราชการได้นะคะซึ่งความหมายของมันก็คือถ้าบิ๊กโจ๊กกลับเข้ามาในไลน์ยังเป็นตำรวจ
ครับ
การเข้าชิงเก้าอี้ผบ.ตร.ในปีหน้าก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยถ้าเป็นไปตามขั้นตอนเดิมนะท่านจะเกษียณอีก7ปีข้างหน้า
ครับ คือท่านก็ยังมีโอกาสอีก6ครั้ง
ใช่ค่ะ
อีก6ครั้งที่
ข่าวนี้จึงเป็นข่าวใหญ่ในวันนี้
เสร็จมันยิ่งไปกว่านั้นนะ
ค่ะ
คนที่ออกคำสั่งนี่สิ
จะยังไง
จะถูกดำเนินคดีต่อไปด้วยหรือเปล่าว่าออกคำสั่งโดยมิชอบ
ค่ะ
นี่ไง
อันนี้คือต้องจับตา
นะตัวอดีตนายกด้วยนะ
ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสิน
ใช่ในตอนนั้น
นะฮะ อดีตผบ.ตร.
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมรอดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรทีนี้อีกเรื่องอีกคดีครับเมื่อวานนี้ดังกันขึ้นมานั่นก็คือกรณีของคุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นะครับที่บอกว่ามีการไป เรียกรับเงินนะฮะจำนวน20ล้านบาทเพื่อที่จะเอาบอสปันใช่ไหมนะไปออกรายการโหนกระแส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะปรากฏว่าวันนี้คุณแทนคุณจิตอิสระนะครับประธานชมรมสันติประชาธรรมก็บอกว่ากรณีที่ทางด้านคุณฟิล์มบอกว่าเสียงเนี่ยมันเป็นการตัดต่อหรือมันเป็น AI เนี่ยบอกวันนี้มันชัดแล้วฟังเสียงเต็มแล้ว คุณรัฐภูมิก็มีประเด็นนี้ค่อนข้างเยอะหลายครั้งที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการอื่นๆตนคิดว่าควรแสดงความรับผิดชอบอย่างตรงไปตรงมาแต่เรื่องนี้เสี่ยงมากเพราะมีหลักฐานชัดหากไปตบทรัพย์จริงๆมีบทลงโทษติดคุกด้วยนะครับทีนี้บอกว่าตนเรียกกระบวนการลากไส้เหล่านี้เนี่ยนะฮะบอกว่านี่เขาเรียกกันว่า DS Icon นะมาจากคำว่า Deep Spy Icon เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครและตั้งแต่คดี The Icon ย้ายไปที่ DSI ตนสังเกตว่ายังมีความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างแต่ในแง่ดีเราก็ได้ติดตามเปิดโปงขยายขบวนการนี้เรื่องขายตรงเรื่องมินเมต่อการผิดกฎหมายนะครับถึงเวลาที่จะต้องกวาดล้างแล้วนะครับมองว่า The Icon เนี่ยเป็นระเบิดพลีชีพบอสพอไม่ยอมตายเดี่ยวลากคนอื่นที่เกี่ยวข้องมาโดนด้วยทีนี้ถามว่า รัฐภูมิเนี่ยตอบโต้ว่ายังไม่ได้รับเงิน20ล้านบาทสามารถสู้ได้หรือไม่นะครับคุณแทนคุณบอกว่า ต้องไปตรวจสอบจากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่ใช่แค่20นะ
อืม
แต่มัน60ล้านฮะ ผมมีตัวเลขอยู่มีผู้เสียหายเคยให้ข้อมูลกับผมตอนนั้นผมเห็นว่าเรื่องมันเข้าสู่กระบวนการไปแล้วก็เลยยังไม่อยากเปิดแผลใครอยากให้กระบวนการดำเนินไปมันไม่ใช่แค่20ล้านแต่มันเป็น60ล้านผมเชื่อว่าถ้าไปถามคุณฟิล์มคุณฟิล์มรู้ว่าผมหมายถึงอะไร
อื้อฮือ
นี่นะ ทีนี้ส่วนของทางด้านนางสาวกฤษอนงค์ล่ะคุณแทนคุณบอกว่าก็รู้จักกันตนเองคิดว่าต้องสู้เรื่องคดีความส่วนต่างๆที่เคยระบุว่ามีการต่อสู้มา19ปีก็คงต้องมาต่อสู้แล้วเพราะหลังจากนี้อาจจะมีการทยอยเปิดข้อมูลเพิ่มอีกหรือไม่ก็ต้องดูว่าเป็นรายกรณีไปตนขอให้พูดความจริงมีสติในการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเพราะหลักฐานมันไปถึงหมดอย่าบิดเบือนอย่าตัดตอนอย่าตัดต่อแล้วไปโทษคนนั้นไปโทษคนนี้มีสติหายใจลึกๆผิดก็ยอมรับผิดตนคิดว่าสังคมไทยให้อภัยได้
แล้วก็ฝั่งของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะเมื่อวานทั้งในรายการข่าวเที่ยงแล้วก็รายการโหนกระแสก็จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นก็ไปออกรายการชี้แจงความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าตัวแล้วก็คุณฟิล์มรัฐภูมิคือยอมรับว่ารู้จักกันมานะคะแล้วก็เคยทำงานร่วมกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้คุยกันมา5
ครับ
ปีได้แล้วนะคะแล้วอยู่ๆคุณฟิล์มก็โทรศัพท์มาบอกว่ารู้จักกับบอสพอลและภรรยานะอยากจะพามาออกรายการ คุณหนุ่มแกก็เลยบอกว่ายินดีมาเลยนะคะซึ่งฝั่งของคุณฟิล์มเขาก็อ้างว่ามีเงื่อนไขก็คือเขาอยากจะขอพี่สาวคนหนึ่งเนี่ยมาออกรายการด้วยนะคะคุณหนุ่มบอกว่าคลิปที่ปล่อยออกไปเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะว่าคลิปจริงเนี่ยมีความยาว 29 นาทีครึ่งแล้วคลิปที่ออกมาเนี่ยเป็นช่วงที่แบบตัดมาแล้วก็มีการพาดพิงมีการเรียกรับเงินมีการอ้างชื่อคุณหนุ่มมีการอ้างชื่อรายการโหนกระแสซึ่งในความเป็นจริงสิ่งที่เขาอ้างในคลิปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เช่นให้มาออกรายการแล้วเดี๋ยวจะเคลียร์โฆษณาทั้งหมดให้แกก็พยายามอธิบายว่าเฮ้ยแบบนั้นมันไม่ได้ จริงๆก่อนที่จะเอาคลิปมาเปิดในรายการโหนกระแสหรือว่ารายการข่าวเที่ยงเนี่ยนะคะคุณหนุ่มเนี่ยบอกว่าตัวเองได้คลิปมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วยังโทรไปหาคุณฟิล์มรัฐภูมิเลยด้วยซ้ำว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแล้วเหมือนคุณฟิล์มอาจจะพูดไม่ได้หมด 100% คุณหนุ่มก็เลยบอกว่ามันไม่ได้แล้วงั้นก็เดินหน้าเอาผิดอย่างเต็มที่แล้วก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้จะไม่มีการยอมความแน่นอนค่ะ
ครับในขณะที่ทางด้านฝั่งของคุณวิทูลเก่งงานทนายความนะครับของทางด้านคุณวรัตพลนะครับหรือว่าบอสพอเนี่ยก็วันนี้เดินทางไปเยี่ยมบอสพอที่เรือนจำนะครับแล้วก็ได้มีการพูดถึงคลิปเสียงนะฮะที่กำลังเป็นข่าวเนี่ยนะครับบอกว่าเนื้อหาคลิปเสียงที่ออกไปในรายการนั้นไม่ได้มีการตัดต่อนะ
ค่ะ
เพียงแต่ตัดคลิปให้สั้นลงจากทั้งหมด29 นาทีนะ แล้วก็เนื้อหาที่เผยแพร่ยังคงเดิมในคลิปเกิดขึ้นช่วงวันที่ 9 ถึง 10 ตุลาคมในคลิปเสียงช่วงของที่ฟิล์มรัฐภูมิไม่ได้พูดลักษณะข่มขู่เอาชีวิตหรือทำให้เสียชื่อเสียงแต่เป็นการเรียกรับผลประโยชน์โดยแอบอ้างชื่อคุณหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโหนกระแสในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีกฤษอนงค์เนี่ยเป็นคนประสาน
ที่ผมส่งให้พี่ ผมส่งให้ดูกันเนี่ยที่ส่งให้ฟังกันไปแล้ว เป็น ที่ เขา
ฟิล์มให้นะฮะโดยพูดคุยกับบอสปันว่าอ้างสามารถพาไปออกรายการโหนกระแสนะครับนี่
เขาว่าพอได้ฟัง 29 นาทีเต็มฟังกันไม่ได้ เขาก็เลยตัด คลิป แล้วก็มีเซ็นเซอร์บางส่วนเท่านั้นเอง
ก็บอกนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสียงนี้เนี่ยนะครับ
ครับผมคลิปจริงอ่ะเป็น คลิปเดียวเลย
ไม่ใช่เรื่องของ
ใช่แล้วผมมีอีกคลิปหนึ่งที่ส่งให้ไป
เสียงตัดต่อแต่อย่างใดนะฮะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยว
ค่ะ
เมื่อคืนครับเป็นคลิปอีก 1นาที 35
เตรียมจะเอาผิดเนี่ยฐานพยายามฉ้อโกงด้วยครับ
ต่อเนื่องกันคลิปแรกเป็นการเรียกรับผลประโยชน์ เรียกรับผลประโยชน์คือ เอานี้เอาเนื้อหาในคลิปนะเอาแบบให้แฟร์เลยผมก็เข้าใจว่าพี่หนุ่มเขาคงไม่เกี่ยวข้องกับ ไอโดแอบอ้างจริงนั่นแหละแต่เขาเนี่ยในคลิปเนี่ยในคลิปที่ฟัง29นาทีเนี่ยผมเห็นด้วยกับทางสองท่านนั้นอย่างหนึ่งเลยนะ รายการโหนกระแสเป็นรายการหนึ่งที่สามารถที่จะกำหนดทิศทางของสังคมได้ อันนี้พูดกันตรงๆไม่ได้อ้อมค้อมเป็นรายการหนึ่งที่สามารถกำหนดทิศทางของสังคมได้ว่าให้เรื่องไหนที่ไปทิศทางไหนโดยสังคมเป็นผู้กำหนดแต่รายการโดยรูปแบบของรายการก็จะเป็นเหมือนกับว่าโอเคคุณก็ไปตัดสินเอาแล้วกันแต่ส่วนมากแฟนคลับในรายการเนี่ยครับจะเป็นกลุ่มใหญ่ พอรายการนำเสนอไปทิศทางไหนเขาก็จะเชื่อไปในทิศทางนั้น รายการโหนกระแสเนี่ยเดี๋ยวจะมีการโจมตีรายการจะมีการโจมตีมีการกล่าวหาแต่ว่าจะไปกล่าวหาไม่มากแล้วก็สุดท้ายแค่คลิปเนี่ยจะออกไปทำทองที่ว่าเอ้ยคุณก็เป็นคนดีของสังคมนี่ งั้นคุณไปแก้ไขให้ถูกต้องแล้วกันในเรื่องสคบเยียวยาผู้เสียหายไปแล้วก็จบรายการอย่าง happy ending ในคลิปถ้าฟังกันจะมีบทสนทนาเหล่านี้เกิดขึ้นวันนี้อาจจะต้องคุยกัน ว่าจะยังไงแต่ก็มีคุยกันไปบ้างแล้วครับก็ถ้ามันดำเนินคดีได้ก็ดำเนินคดีถ้ามันดำเนินคดี แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือ มันเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝั่งแล้วก็ไม่อยากเพื่อความลดความเหนื่อยของกลุ่มทีมทนายเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่คิดเข้าใจว่าคงจะต้องดำเนินคดี
นี่ฮะก็จะดำเนินคดีนะฮะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นฝั่งที่เป็นคนปล่อยคลิปออกมานะคะแล้วก็คลิปนั้นเนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการดิสเครดิตใครหรือว่าตัดต่อในฝั่งทนายความของคุณหนุ่มกรรชัยล่าสุดคุณพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์นะคะได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าคลิปที่ออกมาเนี่ยมันเป็นคลิปที่
ใช่ครับ
แน่นอนว่าเป็นการแอบอ้างชื่อของคุณหนุ่มกรรชัยแล้วส่วนคุณฟิล์มที่ออกมาชี้แจงเนี่ยคุณชี้แจงไม่ได้เคลียร์ 100% 100% เนี่ยให้แค่ 10% เท่านั้นเองนะคะ คุณ พรศักดิ์นั้นมีการแถลงชี้แจงกรณีคลิปเสียงนะคะระหว่าง นักร้องสาวนะคะคุณฟิล์มรัฐภูมิแล้วก็บอสปันทนายตุ๋ยเนี่ยบอกว่าได้ฟังคำชี้แจงของคุณฟิล์มแล้วก็มองว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกับข้อเท็จจริงส่วนตัวไม่เชื่อค่ะว่าคุณฟิล์มเนี่ยทำหน้าที่ไปเสนองานนะคะแล้วก็ตั้งคำถามว่าสรุปคุณทำธุรกิจอะไรคะทำไมจะต้องรับเป็นเงินสดเท่านั้นนักธุรกิจส่วนใหญ่เขาทำจ่ายเป็นเช็คมีเอกสารในการทำธุรกิจ แล้วก็โปรเจกต์งานอะไรมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการออกรายการโหนกระแสมันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่เป็นการพูดเรื่องของการออกอากาศพูดเกี่ยวกับเรื่องของ The iCon ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆโดยส่วนตัวเป็นพยานโดยส่วนตัวเป็นทนายความเกี่ยวกับสายธุรกิจนะคะคิดว่าคลิปที่มันออกมามันสะท้อนว่ามันไม่ใช่ภาษาที่นักธุรกิจเขาคุยกันนะคะส่วนสิ่งที่คุณฟิล์มรัฐภูมิพูดว่าคลิปความยาว 29 นาทีทนายตุ๋ยบอกว่าตนเองได้แกะเสียงที่ใช้ในการสนทนาหมดแล้วนะคะแล้วก็คิดว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณฟิล์มออกมาชี้แจงสิ่งที่คุณฟิล์มพูดมาทั้งหมดกับรายละเอียดที่ตนมีข้อมูลมันเป็นเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองค่ะแล้วก็ตัวเลข 20 ล้านที่พูดถึงเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ไม่น่าเชื่อถือด้วยนะคะ
ครับจากเรื่องของคุณฟิล์มนะไปเรื่องของทนายตั้มกันบ้าง เรื่องของทนายตั้มเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับคดีก็ว่ากันไปแต่ว่าคนที่มาดูเรื่องคดีให้กับทนายตั้มตอนนี้ก็คือทนายสายหยุดเพ็งบุญชูนะครับซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นทนายความส่วนตัวให้กับทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับแล้วล่าสุดปรากฏว่าเพจดาวแปดแฉกเนี่ยไปโพสต์ข้อความระบุนะบอกว่าปูดอีกนอกจากทริปครอบครัวหลายประเทศยังมีทริปขนพนักงานไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยจริงหรือไม่เงินทั้งหมด
ค่ะ
กว่า10 ล้านของมาดามอ้อยทั้งนั้น
จะมีเงินในบัญชี 30-40 ล้าน
นะเขาก็บอกว่าเนี่ยในส่วนของทนายสายหยุดเนี่ยได้มีการร่วมทริปสังสรรค์ต่างประเทศกับทนายตั้มด้วยแล้วก็
แบบนี้
ค่ะ
ใช้เงินกับของมาดามอ้อยนี่แหละขนพนักงานของสำนักงานไปด้วย
ค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยแน่นอนครับเราก็อยากทราบความจริงว่าเป็นอย่างไร ทางทีมข่าว TOP NEWS ก็เลยติดต่อไปยังทนายสายหยุดเพ็งบุญชูนี่แหละนะครับว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยที่มีการออกมาเปิดเผยเนี่ยเป็นอย่างไรจะให้ฟังเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ของทนายสายหยุดนะครับให้ข้อมูลรายละเอียดที่เพจดาวแปดแฉกออกมาโพสต์แบบนี้เนี่ยความจริงคืออะไรในปากจากปากของทนายสายหยุดครับ
ไอเนี้ยผม
พอตั้มเปิดสำนักงานเขาบอกว่าให้ผมไปช่วยเป็น senior ก็คือเป็น outsource เหมือนเป็นที่ปรึกษาไปติวเด็กดูเด็กอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ให้เงินเดือนผมไหมเขาให้เงินเดือนผม
ครับ
แต่ผมไม่ใช่ลูกน้องเขาเพราะผมมีสำนักงานของผมที่กาญจนบุรีไปดูได้เลยอยู่หน้าโรบินสันการ
อ๋อ
ก็เหมือนแต่เราก็เหมือนว่าเพื่อนชวนมาก็ให้เงินเดือนเราก็มาแต่ไม่ได้อยู่ประจำ
ครับ อืม
ก็เหมือนมีเด็กมาเราก็สอนเด็กไปติวเด็กไปเหมือนเป็นเทรนเนอร์ให้เด็ก
อ๋อ
มีคดีไหนเขามอบหมายรับมาจ้างเราเราก็ทำ
ครับ
อย่างเงี้ยครับอยู่สักปีมันก็ไม่เราไม่เหมาะกับสังคมเมืองไงมันอยู่ตึกสาทรทาวเวอร์มันสูงนั่งรถไฟฟ้าอึดอัดผมก็ขอกลับบ้าน
อืมครับ
เรื่องก็มีอยู่แค่นี้ไม่เคยไปครับ
ว่า ไม่เคยไปกันเลย
ผมไปก็ทะลุผมไปเพราะมันเป็น outing ประจำปีนะฮะผมข้ามไปก่อนแล้วไอ้คนชื่อไอ้นุไอ้สาเนี่ยมันมาทีหลังแล้วมันก็นั่งเรือตามมา
อ๋อ
ผมนั่งกินเหล้าอยู่มันก็เข้าไปนอนผมไม่รู้จักมัน
อืม ครับแต่ว่าต่างประเทศก็ไม่เคยไปกันเนาะ
ไม่เคยไปพี่ผมพาสปอร์ตผมเคยไปแต่ลาวกับเขมร
ครับคือ ทางด้านในส่วนของทนายสายหยุดเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยคือไม่ได้เป็นพนักงานของสำนักงานทนายความสิทธาลอเฟิร์ม
เกินข้อเท็จจริงที่เขาบอกมาเพราะจริงเบื้องต้นเขาบอกเนี่ยพี่ผมไม่เกี่ยวผมถามเขาแล้ว
นะครับตามที่สำนักข่าวบางสำนักข่าวเนี่ยไป
ว่าพี่ 39ล้านที่มีมาอีกก็ไม่ไหวแล้วนะ
นำเสนอตัวเองเนี่ยเคยได้รับการทาบทามจากทนายตั้มทำหน้าที่เป็น senior ในการดูแลทนายให้สำนักงานเท่านั้นบางโอกาสก็ใช้วิชาความรู้สอนทนายความน้องใหม่ในสำนักงานร่วมงานกับทนายตั้มเนี่ยมีสัญญาว่าจ้างเนี่ยเข้าสำนักงานเดือนละ8วันนะครับรับค่าจ้างเป็นรายเดือนมาตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2565 แต่ตัวเองเนี่ยอึดอัดเห็นบอกต้องนั่งรถไฟฟ้าต้องนั่งโน่นนั่งนี่เนี่ยนะก็ลาออกเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ในปี 2566 ก็คือไม่ถึง 1 ปีนะ
ค่ะ
11 เดือน
อืม
พูดกันง่ายๆก็คือประมาณสัก 11 เดือนนะครับคือสำนักงานทนายความของทนายสายหยุดเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยการเดินทางเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยมันรู้สึกอึดอัดนะครับแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้นะไปทริปท่องเที่ยวกับทนายตั้มแต่อย่างใดนะยืนยันแบบนั้นและเมื่อสักครู่เนี่ยทางด้านทนายสายหยุดเนี่ยเขาพูดคนชื่อนุกชื่อสาด้วยใช่ไหม
อืมค่ะ เมื่อวานนี้โดนจับไปแล้วไงคะแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยก็สอบปากคำทั้งคืนเลยนะคะล่าสุดวันนี้เนี่ยทางตำรวจสอบสวนกลางคุมตัวนุกับสาไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาเรียบร้อยนะคะนุกับสาก็คือคนที่เป็นคนสนิททนายตั้มแล้วอ้างว่าไปโอนเงินคริปโตเคอเรนซีจ้างเฉินคุณมาแล้วสุดท้ายเฉินคุณคนนั้นเป็นสแกมเมอร์เงิน39ล้านนี่คือนุกับสานะคะเดินออกมาแล้วเรียบร้อยจะเห็นว่าทั้งคู่นั้น
ครับ
ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อเลยจังหวะตอนเดินออกมาเดี๋ยวเปิดแอมเบียนขึ้นนิดหนึ่งนะคะจะเห็นว่านักข่าวนั้นพยายามที่จะตั้งคำถาม แต่ปฏิกิริยาของทั้งคู่เนี่ยไม่ตอบอะไรเลย
พี่สาเราได้ทำจริงไหมครับ พี่สาเราได้ทำจริงไหมครับ เราได้หลอกเขาจริงไหมฮะ
ขึ้นรถไปแล้วนะคะไม่ตอบอะไรเลยนะคะสาเนี่ยใส่หมวกปิดหน้าปิดแมสนะคะแล้วก็เดินออกมานุเนี่ยเดินนำหน้าออกมาก่อนแล้วก็ขึ้นรถตู้รถตู้ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะคะซึ่งพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะเหตุผลก็คือหากได้รับการประกันก็กังวลว่าจะไปยุ่งกับพยานหลักฐานประกอบกับผู้ต้องหานั้นมีพฤติการหลบหนีด้วยมีรายงานข่าวนะคะว่าท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มได้เปิดเผยว่าจากการสอบปากคำนุกับสาให้การเป็นประโยชน์พอสมควรกับรูปคดีนะคะแต่หลายอย่างก็ปฏิเสธซึ่งทางตำรวจไม่ปักใจเชื่อทั้งหมดเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตำรวจมีพยานหลักฐานประกอบในสำนวนเป็นหลักอยู่แล้วนอกจากนี้ทางพนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างการประสานไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจะเข้าไปสอบปากคำทนายตั้มเพิ่มเติมในปมเรื่องของเงิน39ล้านด้วยค่ะ
ครับ พูดกันถึงเรื่องของทนายตั้มนะครับอย่าลืมนะฮะว่าทนายตั้มนั้นเคยลงสมัครสวด้วยนะ
ใช
สมาชิกวุฒิส่ภาแล้วก็ติดรายชื่อสำรอง
ตัวสำรอง
อยู่นะครับล่าสุดวันนี้ครับคุณนิติพัฒน์ชูกล้ากสิกรประธานสืบสวนและไต่สวนกกต.จังหวัดสมุทรสาครเดินทางไปสอบปากคำและสอบถามข้อเท็จจริงทนายตั้มนะครับ ซึ่งติดอันดับสำรองเรื่องของการเป็นสมาชิกวุฒิสภาอยู่แต่ขณะนี้ถูกดำเนินคดีในข้อหาเนี่ยนะฮะในการยักยอกเงินฟอกเงิน71ล้านบาทแล้วก็เงินอีก39ล้านบาทของเจ๊อ้อยหลังจากทราบเรื่องจากสื่อมวลชนว่าทนายตั้มถูกดำเนินคดีและนำตัวมาฝากขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนายนิธิพัฒน์นั้นเนี่ยบอกแบบนี้ครับบอกว่าเดินทางมาวันนี้เพื่อให้ทนายตั้มได้ชี้แจงกรณีที่มีคนร้องเรียนเรื่องคุณสมบัติการสมัครสมาชิกสวุฒิสภาเนี่ยครับก็พบว่าทนายตั้มอาจขาดคุณสมบัติในการประกอบวิชาชีพทำงานเพื่อประชาชนโดยตามกฎหมายจะต้องประกอบอาชีพเนี่ย10 ปีขึ้นไปที่ผ่านมาได้มีการร้องเรียนเรื่องดังกล่าวตั้งแต่ช่วงหลังการเลือกตั้งประมาณ 1-2 เดือนหรือประมาณช่วงปลายเดือนกันยายนจากนั้นกกต.ก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องดังกล่าวโดยมีตนเองเป็นประธานจากนั้นมีการสืบสวนสอบสวนเรื่องดังกล่าวด้วยมาถึงขั้นตอนการเรียกให้ทนายตั้มเข้าชี้แจงเรื่องดังกล่าวแต่ในครั้งแรกทนายตั้มขอเลื่อนชี้แจงเป็น 27 พฤศจิกายนแต่มองว่าเกินกรอบที่ตั้งไว้จึงมีการขยายการกรอบการไต่สวนสืบสวนดังกล่าวมาแล้ว2 ครั้งทั้งนี้หลังจากได้ข้อมูลจากทนายตั้มก็จะนำไปพิจารณาในคณะว่ามีเหตุผลและหลักฐานเพียงพอเชื่อได้หรือไม่และก็จะมีการลงมติพิจารณาอีกทีหนึ่งหากทนายตั้มขาดคุณสมบัติตามที่มีการร้องเรียนจะถูกถอดถอนจากการเป็นตัวสำรองของสมาชิกวุฒิสภาทันทีนะครับ
มีผู้ร้องนะครับตอนที่ช่วงท่านสมัครสว ก็เรื่องของคุณสมบัตินะครับอันนี้เราก็จะต้องมา สอบปากคำนะครับเพื่อให้ได้ชี้แจงว่าการที่ท่านสมัครนั้นมีคุณสมบัติ ที่กฎหมายระบุไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งมีเหตุผู้ร้องคัดค้านไว้นะครับ
ผู้ร้องที่คัดค้านไว้เป็นประเด็นเรื่องอะไร
เรื่องคุณสมบัตินะฮะว่ามีคุณสมบัติในกลุ่มอาชีพครบ10 ปีหรือเปล่า
จริงๆตอนที่เขายื่นสมัครอะค่ะกกต.ไม่ได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อนั่นในส่วนเบื้องต้นก็เป็นอำนาจของทางผู้อำนวยการที่รับสมัคร เบื้องต้นแต่เมื่อมีผู้ร้องคัดค้านเราก็จำเป็นต้องตรวจสอบคุณสมบัติ
ประเด็นหลักๆวันนี้คือการสอบในเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติล้วนๆหรือว่า
ใช่เป็นเรื่องของคุณสมบัติล้วนๆครับ ซึ่ง
เขาไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชนมา10 ปีตามคุณสมบัติจริงเนี่ยค่ะมันจะเข้าข่ายผิดยังไงอะคะ
ก็อาจจะ
ทีนี้เนี่ยนะถ้าบอกว่าถ้าขาดคุณสมบัติเนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดี ในข้อหารู้ว่าไม่มีคุณสมบัติแล้วมาสมัครซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่1 ถึง 10 ปีแต่ทั้งหมดต้องรอการพิจารณาจากองค์คณะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ก็รอดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่าความคืบหน้าเนี่ยทนายตั้มเนี่ยจะให้ข้อมูลอย่างไรนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ